สวัสดีค่ะ น้องน้ำฟูเฟรมค่ะ จาก Hino Soonlee เทพารักษ์นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hino Soonlee เทพารักษ์ Channel ค่ะ วันนี้น้ำมีอะไรดีๆ มารีวิวให้คุณลูกค้าดูค่ะ วันนี้น้ำจะมารีวิวโชว์รูมเสมือนจริง หรือเรียกว่า Virtual Showroom ค่ะ ซึ่งฮีโน่นะคะเป็นเจ้าแรกที่ทำโชว์รูมเสมือนจริงนี้ขึ้นมาเป็นเจ้าแรกในเมืองไทยค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้ำนะคะ ในการทำคลิปต่อไปค่ะ จะเป็นยังไงเรามาติดตามกันค่ะ น้ำก็จะเข้าผ่านแฟนเพจ Hino Soonlee หรือคุณลูกค้าสามารถเข้าผ่านเว็บไซต์ hino thailand ได้ค่ะ กดเข้าไปในลิงก์รอสักครู่เราก็จะอยู่ที่โชว์รูมเสมือนจริง นี่คือหน้าแรกของโชว์รูมเสมือนจริงนะคะ เราสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา หน้าแรกก็จะมีประตูเราสามารถกดประตูหรือว่ากดแผนผังขึ้นมาค่ะ จะรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้นะคะ จุดที่เราอยู่ ตอนนี้เราก็จะไปจุดต้อนรับนะกดเข้ามาที่จุดต้อนรับ ก็จะเจอประชาสัมพันธ์สาวคนสวย เราสามารถเปิดลำโพงนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศูนย์บริการ Hino ออนไลน์กับ Hino Virtual Showroom ที่ทุกๆท่านสามารถเดินชมและเลือกซื้อรถบรรทุก รถโดยสาร หรือเลือกชมและเข้ามาใช้บริการหลังการขายที่สุดประทับใจ ท่านสามารถรับชมได้ทุกที่ ทุกเวลา ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไร้ข้อจำกัดที่จะทำให้เราห่างกัน หากทุกท่านพร้อมแล้ว เลือกในหัวข้อที่ท่านสนใจ แล้วเดินไปชมพร้อมๆกันค่ะ
หลังจากประชาสัมพันธ์สาวแนะนำเราสามารถกดเลือกหัวข้อที่เราต้องการได้ค่ะ สามารถเลือกคลิกดูที่โปรโมชั่นได้นะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นหลากหลายนะคะ คุณลูกค้ากดเข้าไปเพื่อดูรายละเอียดได้ค่ะ หลังจากที่ดูโปรโมชั่นเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปที่จุดเชิญรับชมรถบรรทุกและรถโดยสารฮีโน่ค่ะ ก็จะมีประชาสัมพันธ์คอยแนะนำนะคะ
หากพูดถึงฮีโน่ก็ต้องนึกถึงรถบรรทุกและรถโดยสารที่มีคุณภาพมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่น และอยู่เคียงคู่ประเทศไทยมายาวนานกว่าครึ่งศตวรรษ ขอเชิญทุกท่านรับชมรถบรรทุกและรถโดยสารฮีโน่ประเภทต่างๆทางนี้ได้เลย เราเชื่อว่าต้องมีสักคันที่จะตอบสนองธุรกิจของท่านได้ มาเป็นครอบครัวฮีโน่ด้วยกันนะคะ ที่สำคัญถ้าสนใจรุ่นไหนตัดสินใจเลือกซื้อรถออนไลน์ได้เลยทางฮีโน่จะมีที่ปรึกษาการขายรีบติดต่อท่านไปในทันทีค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเลือกชมรถกันเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่แผนผังดูแผนผังเราก็กดไปที่รถบรรทุกนะคะ อันนี้คือภายนอกโชว์รูมที่จะมีรถบรรทุกให้เราดูสเปค คุณลูกค้าสามารถเลือกสเปครถ สมมติว่าอยากที่จะดูอะตอมก็กดเข้าไปที่วงกลม หน้าแรกเราก็จะเห็นนะคะ เป็นชื่อรถบรรทุก แล้วก็รอบๆ เราสามารถกดดูรอบๆตัวรถได้ค่ะ เราสามารถเดินรอบตัวรถแล้วก็ดูรายละเอียดต่างๆ ของตัวรถได้ค่ะ วงกลมจะหมายถึงจุดที่เราต้องการที่จะยืนนะคะ เราสามารถดูแคสซีนะคะ ดูรอบๆตัวรถดูด้านหลังและหรือว่าดูด้านหน้าหัว แล้วก็ถังน้ำมันตรงนี้เราสามารถกดเข้าไปได้ จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับถังน้ำมันถังน้ำมันขนาด แปดสิบ ลิตรค่ะ หลังจากที่เราดูรอบๆตัวรถเสร็จแล้วมาที่ด้านหน้าค่ะ ก็จะมีรายละเอียดทั้งหมด สี่ จุด จะเป็นเครื่องยนต์หัวเก๋งโบชัวแล้วก็ภายในรถ เราก็จะไปที่ภายในรถก่อนกดเข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ภายในตัวรถก็จะมีถุงลมนิรภัย เรือนไมล์ Hino Connect เกียร์ เราดูกดที่ถุงลมนิรภัยก็จะเห็นรูปแล้วก็มีรายละเอียดนะคะ ถุงลมนิรภัยเพิ่มความปลอดภัยเป็น before และ after นะ จากนั้นเราก็มาดูภายในรถนะคะ เราหมุนได้ทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศา ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของ Hino Atom เราหมุนดูได้นะคะ ข้างๆคนขับมีทั้งหมด สอง เบาะของที่นั่งมีข้างหน้าเป็นยังไง รายละเอียดภายในตัวรถเราก็จะเห็นรอบด้านเลยค่ะ หมุนได้นะคะ ข้างหน้าข้างหลัง ดูภายในกว้างขวางแค่ไหน นั่งแล้วรู้สึกเป็นยังไงก็สามารถดูได้ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราสามารถกดออกเป็นตัวนี้ค่ะ กดไปดูภายนอกรถเราก็จะมาอยู่หน้า Hino Atom เหมือนเดิมต่อไปก็ชมรถคันอื่นนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่รถบรรทุกโดยสาร เราจะไปด้านนอกก็กดตามแผนผังนะคะ กดตัวนี้เราก็จะอยู่ที่รถขนาดใหญ่ด้านนอก เราก็จะมาดูรถบรรทุกขนาดกลางและขนาดใหญ่ ตรงนี้น้ำต้องการที่จะดูรถคันนี้กดเข้าไป ก็จะเห็นด้านหน้าเหมือนกันเป็นรถหัวลากหกล้อ มีรายละเอียดโบชัว มีภายในรถ มีเครื่องยนต์ มีชุดไฟหน้า แล้วก็มีหัวเก๋ง เราสามารถเดินดูรอบรถได้เหมือนรถฮีโน่อะตอมกันเลย ข้างๆรถก็จะมีรายละเอียด มีถังน้ำมัน มีแคสซี มีระบบเบรก ดูข้างๆได้กดไปที่ถังน้ำมันก็จะเป็นรายละเอียดของถังน้ำมันค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาดูภายในตัวรถนะคะ กดเข้าไปที่ภายในตัวรถ เราก็จะมีให้ดู กดเข้าไปในรถเราสามารถดูรอบรถได้ สามสิบ องศาเหมือนฮีโน่อะตอมเลยค่ะ ก็จะมีปุ่มให้ดูเป็นถุงลม Hino Connect เกียร์ กดตามรายการต่างๆ เพื่อดูได้ปกติค่ะ แล้วก็กดมาภายนอกเราก็จะมีหัวเก๋งนะคะ กดตามรายการก็จะดูรายละเอียดได้ค่ะ หลังจากที่คุณลูกค้าดูรถเสร็จแล้วเราก็จะมีบริการต่างๆนะคะ ตอนนี้ดูที่แผนผังก็จะเห็นว่ามีอะไหล่คุณภาพเรากดที่อะไหล่คุณภาพ ตอนนี้น้ำอยู่ที่อะไหล่ฮีโน่นะคะ เราสามารถกดฟังนะคะ
เรามั่นใจในรถบรรทุกและรถโดยสารของฮีโน่สามารถตอบโจทย์ให้กับธุรกิจของท่านได้คุ้มค่าอย่างแน่นอน เพื่อให้การใช้งานเป็นไปอย่างต่อเนื่องฮีโน่ได้เตรียมอะไหล่ทุกชิ้นไว้สำหรับรถของท่านให้เปลี่ยนได้ทันท่วงที แน่นอนฮีโน่เชื่อว่าลูกค้าทุกท่านมีสิทธิ์ที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เหมาะกับตัวเอง ดังนั้นอะไหล่แท้ของฮีโน่จึงแบ่งออกเป็นหลายประเภทตามความต้องการและการใช้งานของลูกค้าแต่สิ่งที่เหมือนกันก็คืออะไหล่ทุกชิ้นผ่านมาตรฐานของฮีโน่จึงมั่นใจในคุณภาพได้เลยค่ะฮันแน่อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าอะไหล่ฮีโน่มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
หลังจากที่ประชาสัมพันธ์แนะนำแล้วนะคะ เราสามารถกดดูรายการต่างๆ ที่ประชาสัมพันธ์แนะนำได้นะสามารถกดแล้วก็จะมีรายการอะไรตามหัวข้อได้ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะมาดูที่ Hino Lounge กดเข้าไปค่ะ ก็จะมีประชาสัมพันธ์คอยแนะนำนะกดฟังนะคะ
สิ่งดีๆจากฮีโน่ไม่ได้มีแค่เรื่องของรถและบริการหลังการขายฮีโน่ยังมีกิจกรรมอีกมากมายมอบให้กับลูกค้าที่เรียกว่า Total Support ขอเชิญทุกท่านแวะนั่งชมกิจกรรมดีๆของฮีโน่โปรโมชั่นสุดพิเศษและอื่นๆอีกมากมายที่เรามีให้กับครอบครัวฮีโน่ภายในห้องนี้กันนะคะ ถ้าหายเหนื่อยแล้วไปเดินชม Hino Virtual Showroom กันต่อค่ะ
ก็จะมีรายการให้ดูนะคะ ก็กดที่โซฟาก็จะมีวิดีโอให้ดู
ในบางครั้ง เมื่อเจออะไรที่ไม่เป็นอย่างหวัง คุณอาจรู้สึกหมดกำลังใจ จนไม่อยากทำอะไร แต่หากมีสิ่งใหม่ให้ได้สัมผัส สิ่งที่พร้อมจะให้คุณเป็นผู้นำที่จะเปลี่ยนแปลง สิ่งที่จะช่วยปลุกพลังในใจ และปลุกไฟในตัวคุณให้พร้อมเดินหน้า
ฮีโน่ คอนเน็ค สวัสดีค่ะ
เพื่อไปค้นหาความสำเร็จอีกครั้ง วันนี้ฮีโน่ขอแนะนำ New Hino ห้าร้อย Victor เอ็ม วาย ยี่สิบเอ็ด ที่สุดของรถบรรทุกที่พร้อมตอบสนองความต้องการของทุกธุรกิจ ด้วยรูปโฉมใหม่ดึงดูดทุกสายตา มาพร้อมกับเทคโนโลยีช่วยยกระดับการใช้งานให้ง่ายขึ้น พร้อมอยู่เคียงข้าง สนับสนุนทุกธุรกิจให้เดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ผลิตภัณฑ์ดี ศูนย์บริการพร้อมดูแล แล้วทำไมล่ะ ถึงจะไม่ใช้ฮีโน่ และนี่คือ Hino ห้าร้อย Victor เอ็ม วาย ยี่สิบเอ็ด รถบรรทุกที่พร้อมแล้วที่จะมาเปลี่ยนแปลงธุรกิจ และจุดไฟในตัวคุณให้ลุกโชนอีกครั้ง
หลังจากที่ดูวิดีโอเสร็จแล้วเราสามารถเลือกมาที่บริการของฮีโน่ก็จะมีประชาสัมพันธ์คอยแนะนำกดสั่งได้ค่ะ
ฮีโน่รู้ว่าท่านรักรถฮีโน่ของท่าน เราก็รักรถของท่านเช่นเดียวกัน ดังนั้นการบริการหลังการขายของเราจึงต้องพิเศษที่สุด ฮีโน่ได้เตรียมสุดยอดโปรแกรมการบำรุงรักษารถมากมายหลากหลายโปรแกรม เพื่อที่จะดูแลรถของท่านให้ดี ช่วยให้ลูกค้าใช้รถได้เต็มประสิทธิภาพอย่างยาวนาน ตอบสนองธุรกิจของท่านให้อย่างดีเยี่ยม ที่สำคัญทุกศูนย์บริการฮีโน่มีช่างชำนาญการผ่านมาตรฐานการอบรมจากฮีโน่ ดังนั้นท่านจะอยู่ที่ไหน จะมีรถฮีโน่เก่าหรือใหม่ หรือไม่ใช่รถฮีโน่เราก็พร้อมที่จะดูแล เพราะฮีโน่รู้จักรถบรรทุกและรถโดยสารมากกว่าใคร เชิญเลือกชมบริการจากฮีโน่ได้เลยค่ะ
จากนั้นคุณลูกค้าสามารถกดเข้าไปที่หัวข้อที่ขึ้นโชว์จะมีรายละเอียดมาให้ค่ะ สามารถรับชมวิดีโอหรือว่าดูเพิ่มเติมได้นะคะเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโชว์รูมเสมือนจริงฮีโน่เราพร้อมที่จะส่งความสุขให้กับคุณลูกค้าเสมอ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูออนไลน์ได้ตลอดเวลาค่ะสำหรับคลิปนี้น้ำขอลาไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าน้ำจะพาไปรีวิวอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจนะคะ วันนี้น้ำขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ